สิ่งที่สำคัญนะครับที่เครื่องนี้ระบบนี้ที่ไม่มีที่ไหนมีในโลกเลย ก็คือเราจะเป็นเครื่องที่ตรวจเช็คคุณภาพของการติดกล่องนะครับ การติดกล่องก็คือถ้าเรายิงกาวไปแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีกาวจะติดกล่องดีหรือไม่ดีนะครับ เพราะเรามีเครื่องที่ใช้ infrared เทคโนโลยี infrared ที่ทำเป็น infrared vision นะครับเป็นเจ้าเดียวตอนนี้ในโลกนะครับ ทั้ง system นี้เป็น Package Solution นะครับ Solution ของเรามีทั้งขึ้นรูปกล่อง มีทั้งเป็นตัว Inkjet ที่สามารถยิงวันที่ติดกาว และก็สามารถตรวจสอบคุณภาพของการติดกล่องว่าดีหรือไม่ดี จุดเด่นของการใช้งานก็คือ เราสามารถดูได้ครบเลยว่าคุณภาพของกล่องที่เราผลิตออกจากไลน์นี้ไปแล้ว จะดีหรือไม่ดี ก็คือเราจะลดการคืนสินค้าหรือ customer return หรือ customer complaint ได้ ข้างในนี้เป็นตัวขึ้นรูปกล่อง ก็คืออุปกรณ์ที่เป็น pneumatic ตรงนี้จะดึงกล่องเข้ามานะครับ ดึงเข้ามาฉีดเสร็จแล้ว ตรงนี้จะเป็น conveyor ที่สามารถใส่ขวดน้ำนะครับใส่หรือใส่อะไรก็แล้วแต่ใส่ลงไปในกล่อง หลังจากใส่ในกล่องเรียบร้อยแล้ว จะผ่านตัว conveyor ไปนะครับ ผ่าน conveyor เสร็จจะมีตัวเครื่องฉีดกาวโดยของ Robotech ครับเครื่องฉีดกาวตัวนี้จะสามารถบอกได้เลยว่ายิงกาวหรือไม่ยิงกาวนะครับสามารถวัดจำนวนกาวใช้ได้มากน้อยขนาดไหนต่อกล่อง หลังจากนั้นเราก็สามารถตรวจเช็คได้อีกทีหนึ่งเป็น secondary inspection นะครับว่ายิงออกมากน้อยขนาดไหน อันนี้เรายิงกาวออกมาแล้วออกมาขนาดนี้ เพราะบางทีถ้าหัวถ้าหัวกาวตัน หัวกาวตัน เส้นก็จะไม่มีกาวออก แต่เรา user เราก็ไม่รู้ถ้าหัวกาวตัน แต่เราใช้เทคโนโลยีนี้สามารถตรวจสอบได้ หัวปืนยิงกาวที่เป็น safety มากที่สุดในโลก ก็คือเราป้องกันที่มืออาจจะเผอิญโดนแล้วเผาไหม้นะครับ ตัวนี้เราป้องกันได้นะครับ หลังจากยิงกาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มีผ่าน inkjet นะครับที่สามารถยิงวันที่ลิงก์ทุกอย่างลิงก์ด้วยกันหมดได้ ยิงวันที่เสร็จเรามีกล้องนะครับเป็น infrared camera ที่ตรวจสอบคุณภาพของกาว หรือไม่ถ้าลูกค้าต้องการ vision ที่จะจับจับวันที่ว่าเรายิงถูกไหม เราก็สามารถ integrate เข้าทุกระบบด้วยกันได้ สามารถใช้งาน ไอ โอ ที Industry สี่จุดศูนย์ Ready ด้วยนะครับ เราสามารถ interface ได้กับทุกเครื่องจักรของในโรงงานด้วยครับ สามารถดูผ่าน dashboard ออนไลน์อุปกรณ์บางอย่าง เราสามารถดูผ่านมือถือได้ สามารถใช้ wireless มือถือควบคุมได้ด้วย อุตสาหกรรม food food and beverage packaging ครับ อาหารหรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกเครื่องดื่ม พวกนี้ครับ สามารถใช้ได้อุปกรณ์ของเรา